การที่นายอดิศักดิ์ ธานีเนียม กล้าตัดสินคนอื่นแต่ไม่มีข้อมูลบางที แต่บางทีก็ตัดสินได้ ดูจากการวิจารณ์สื่อหรืออะไรต่างๆนานาหรือที่ดูมา อย่าเยินเย้ยมากท่านนพดลปัทมะว่ากูตบปากมึงเลยบักตาบักคุ้ย มึงคิดว่ามึงเป็นทหารรุ่นไหนตา กูจ้างทหารสวีเดนเด้อคุ้มครองกู มาสี่คนมามึงนอนท่าน มึงอย่าเก่านะมึงอ่ะ มึงอย่านะครับกูกูวันเซียวเด้อ กูวันเซียวเด้อ กูเรียนมาลมตึงหมดเด้อ เรียนหนังสือมามึงอย่านะตาเด้อ มึงอย่าเด้อ เข้าใจไหม กูวันเซียวเด้อสกายยังยานกูเด้อมันนั่นเด้อ เข้าใจไหม มึงจำไว้ มึงเป็นไผ ให้มึงรู้ไว้นะคำว่า Android เข้าใจไหมตา มึงรู้จักปะ มึงรู้จักไหมสู้เสือบ้างนานปะ Android คือตัวประมวลตัวประมวลผลกลาง ของที่เราใช้ทุกวันนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเครื่อง ที่มิสเตอร์อดิศักดิ์ ธานีเนียมดูอยู่ Facebook มันมีเป็นมีเป็นกลุ่มเป็นก้อน ใช่ไหม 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 ไม่ต้องยกมือประท้วงครับไม่ต้องเสนอหน้าไม่ต้องสอใส่เกือกแล้วก็เสือกให้มาก นะมันต้องมีการจัดระบบระเบียบ เขาเรียกว่าจัดระเบียบจัดระบบสื่อ เข้าใจไหมว่า อะ แล้วทีนี้ มันมี เห็นไหมเห็นไหมกูเลยลืมเลยโคตรแม่งเนี่ย กูไม่ถอนเว้ย กูไม่สนใจใครหรอกเข้าใจไหมว่า แล้วทีนี้มันมี มันมีเรื่องเรื่องของ ของ ที โอ ที ใช่ไหมเออ ที โอ ที ทั่วประเทศไทย ก่อนหน้าที่จะที่จะเกิดเรื่องทะเลาะวิวาท เข้าใจไหมว่านะ นะคุณก็รับกรรมไปแล้วนะ อันนี้ ศาลชั้นอุทธรณ์ใช่ไหม อ่าโอเค ศาลชั้นอุทธรณ์นะ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากสโตสโตนะสโตภาษาอังกฤษ S R O E ก็คือสโตนะโอเคนะแค่นั้นแหละติดคุก